สวัสดีครับ พบกับช่องน้องเมย Channel เช่นเคยครับ มาดูน้องเมย กำลังจะเกลือไก่ <laughs> น้องเมย Channel สวัสดีค่ะ
น้อง
เอา
แนมลูกน้องไม่แนมแนม ค่ะ
เป็นอะไรคะ
น้องไม่สวัสดีค่ะก่อนลูก
เอา
น้องไม่ มาสวัสดี
เป็นอะไร
ลูกเด้อ
เอาทำสวยๆค่ะทำไมคะ
สวัสดีค่ะก่อนลูก
ทำไมคะ
เร็วๆสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีก่อนค่ะเอาทำอะไร
น้องไม่
หันหน้ามาทางนี้ค่ะหันหน้ามาทางนี้ น้องเมยได้อะไรคะน่ะ
ได้พี่หมี
โอ้ได้พี่หมีด้วย เดี๋ยวไก่ช่วยยายก่อน กุ๊ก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  โอ้ยไก่มาน้อยจังน้องเมย กุ๊ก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  ไก่ไปไหนหมดแล้วนี่ กุ๊ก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  ไปหากิน กุ๊ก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 มาเด้อมากินข้าวเด้อไก่เอ้ยเนาะ ยืนฟังเสืออยู่นั่นก็ได้ บัวอยาก <laughs> เบื่ออาหาร
อยาก
ไก่เบื่อเขาละน้องเมย <coughs> กุ๊ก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  กุ๊ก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  เมื่อต้องเปลี่ยนอาหารใหม่ละมั่งเนาะ ต้องเอา ซกเล็ก <laughs> ต้องเอาซกเล็ก ต้องเอาซกเล็กมาให้ไก่ อะไรคะ น้องงัว
โอมจิ
โอมจิ เป็นอะไรคะ
เลือดออก
เลือดออกไหนเลือดออกตรงไหน
ตรงนี้ไง
ตรงนี้ไงอะไรทำมันเนาะนี่เนาะ
หมากัด
หมากัดโอ้
<laughs> ขอดูมือหน่อย
หมา ไม่มีอะไร หมากัดงัวโอ้
น้ำตาไหล
น้ำตาก็ไหล
น้ำตาแตก
น้ำตาแตก งัวตัวหน่อยๆนึงเนาะ มันก็ไม่เห็นแต่งัวหน่อยแล้วม้าก็ได้เนาะจักม้าผู้ใดมาจากทางใดเด้เนาะ เอาหัวเราะทำไม มันซึมนี่น้องเมยนี่เห็นไหมมันเสื่องซึมมันโดนกัด
มันนิดน้อย
ดีนะไม่กัดจมูก ถ้ากัดนี่กินอะไรไม่ได้เลยกินนมก็ไม่ได้
อยากหูกระดูกกระดิก
กัดปากนี่
หูมันกระดุกกระดิก
กระดุกกระดิกหูมันกระดุกกระดิกมันเจ็บหูมันนั่น หายไวๆนะ บอกโอโมจิ อ่ะไก่ไม่ลูกอ่อนตัวนั้นก็ไม่สนกับอาหารการกินนั่น ไม่มาเลยกุ๊ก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 มาไหม กุ๊ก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 เรียกก็ไม่มา เห็นไหมมันเรียกไม่มาเลยมัน <laughs> เบื่ออาหาร เบื่อเขาเบื่อหนามแล้วพ่อเนาะ หรือเบื่อหนาน้องเมยวะ <laughs> เบื่อหน้าน้องเมยหรือเปล่า <laughs> ไปรองเท้าคู่ใหม่ ไหนอะไรคู่ใหม่ โอ้น้องเมยซื้อรองเท้าใหม่
อันนั้นเราทำขายแล้ว
ใครซื้อให้คะ
น้ำมือ
น้องเมย <laughs> น้องเมยเอาเงินที่ไหนซื้อ <laughs> ทำ YouTube ก็ไม่ยังไม่มีรายได้อะไรเลยมีเงินซื้อ รองเท้าคู่ใหม่ซะแล้ว ไหนได้อะไรในมือนั่นได้อะไรคะ
พี่หมี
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 พี่หมีทำไมมันเป็นแบบนั้นนะ
อาบน้ำอาบน้ำ
พี่หมีอะไรเป็นแบบนี้นี่ พี่หมีประกอบพี่หมี สามมิติบ่ พี่หมีลายสามมิติ
เอามา อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำ
อาบน้ำ <laughs> อาบน้ำ
ตัวเช็ดตัว
เช็ดตัวเช็ดตัว เอา
ใส่เสื้อผ้าใส่เสื้อผ้า
ใส่เสื้อผ้า
ไปหาพี่มัวไปหาพี่
ไปหาพี่งัวไปหาพี่งัว เล่นกับพี่งัว เอาพี่หมีไปเล่นกับพี่งัวหน่อย
หูก็ใหญ่เหมือน หูก็ใหญ่เหมือนแม่
ใหญ่เหมือนแม่
มีอะไร
มันซึมนะนี่มันเจ็บ
เจ็บเลย
เจ็บเลย น้องเมย์จะไปเล่นอะไรอีก เล่นอะไรต่อดีคะ เล่นหน้าบ้านไหม
อะไรเด้อ
ไปเล่นหน้าบ้านไหม ไม่
พี่ชื่ออะไรเด้อ
สไลเดอร์ไหนสไลเดอร์ เล่นอยู่คนเดียว
ดู
มาเล่นน้องเมย์เอามาเล่นทางนี้หน่อยมันมืดตรงนั้นมันมืด มาเล่นทางนี้ค่ะมันมืด น้องเมย์ต้องมาเล่นทางนี้นะ ไก่ก็ร้อนวันนี้อากาศร้อนอบอ้าว ไก่ก็อ้าปากเลยหายใจไม่ทัน มันร้อน มาเล่นทางนี้ค่ะ เอาพี่หมีมาเล่นตรงทางนี้ค่ะ เอาเล่นให้ไก่ดูหน่อยนะ <laughs> ติดติดดูหน่อยนี่ติดติดนี่ไม่เคยเห็น เอาไหนได้อะไรนะอะไรนะ โอ้ดาบ จอมยุทธ โอ้ ดาบจอมยุทธ <laughs> จอมยุทธ ชักดาบ ชักดาบหน่อยชักดาบหน่อย โอ้โหสวยจังเลยสวยจังเลย <laughs> เอาอีกเอาอีก เอา <laughs> มันจะหมดแล้ว น้ำมันหมดแล้วนะน้ำฟองมันหมดแล้วนะ ต้องเอาสบู่ใส่ เอาน้ำสบู่ใส่ โอ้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 ระวังล้มนะ เอา <laughs> เอาไหนไหนไหนเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ไหลออก เอาทิ้งเลยมันหมด <laughs> น้ำหมดเอาทิ้งเลย <laughs> ไปเติมน้ำใหม่น้องเมยเอาน้ำสบู่ใส่ เอาน้ำสบู่ใส่มันหมด จะให้น้าแก้วใส่ใหม่ ไม่ต้องหรอกเอาไว้เล่นวันใหม่ พอแล้ว ไปเอาพี่หมีมาเล่น <laughs> เอาพี่หมีมาเล่น ไหนเล่นให้ดูหน่อยพี่หมีเนี่ยเล่นยังไง
มาดีกว่านะ
ไปไหนไปไหน อะไรเล่นยังไง เอาเดินพี่หมีเดินสไลเดอร์ พี่หมีเดินไปเดินมาก็สไลเดอร์เลย
อยากพี่หมีสนุก
ไปไหนอ๋อพี่หมีมาขี่รถ พี่หมีมาขี่รถหรู
พี่หมี
อะไร อ้าวหัวหลุด หัวพี่หมีหลุด <laughs> โอ้ ต่อไม้ต่อไม้ ต่อหัวใหม่ค่ะ เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วนะคะ เอาฝากเลยค่ะน้องเมย
วัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้น้องเมยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เอา